สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะพี่แจ๊คกับน้องหัวนะคะ ก็วันนี้นะคะ พี่แจ๊คเองเนี่ยได้ รับ ผู้ประผู้ได้รับไอศครีมโบราณนะคะ จากนางฟ้านะคะ ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม แต่อยู่แถวนนทบุรีอยู่บ้านคนเดียวกับหมา <laughs> แล้วก็เลี้ยงแคชเมียร์ไว้ด้วยตัวหนึ่งน่ารักน่ารัก
อุ้ยตายแล้วมีมีเรื่องแคชเมียร์ด้วยเหรอ
มีมีมีแคชเมียร์น่ารักน่ารักนะคะ
แล้วสิงโตไหมครับสิงโต
แล้วนางฟ้าองค์นี้นะคะ นางฟ้าองค์นี้นะคะ สวยมากนะคะ หัวรักมากมา
อิจฉาเขาสิ
อิจฉา
ครับ
อืมก็คือ
ก็คือว่าเออไอติมโบราณ
นางฟ้าเอ่อนางฟ้าเนี่ยฝากอันนี้มานะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นางฟ้าเราเนี่ยนะคะ ได้ส่งไอศครีมมาอ่ะพี่มา อันนี้เราต้องเอามีดมาปาดอะไรไหม
อุ้ยตายแล้วเคยขายไอติมใช่ไหมเนี่ย
โอ้นะคะใส่หน้ากากก่อนดอกนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาใส่เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะคะ นี่นะคะ โอ้ยไอศครีม นางฟ้า
อร่อยมากนะเจ้าเนี้ย
โอ้อร่อยนะคะ วินาทีนี้จะบอกให้เธอฟังนะเพื่อนๆ นาทีนี้ คนไหนที่ขยัน มึงไม่อดตายกูบอกให้มึงฟัง
ก็คือว่ามากินไอติมที่ร้าน
อืมมึงอ่ะ ต้องเจอมีนางฟ้าผู้ไม่ประสงค์เอานะมาออกกล้องสิคะลูกเดี๋ยวโดนนะคะเดี๋ยวโดนดีคุยนะคะตูนบอดี้สแลม ไม่ไม่ผมตกตูนนั่งค่ะ
พี่ดาว
นั่งค่ะดอก อาจจะเอาขนมปังหรืออะไรคะ
มีคุยโชว์ก่อนได้ไหมคะอยากเห็น
อ่ะ
มีแต่ขนมปัง
เอามีมานี่เอามานี่มานี่อ่ะ
มีแต่ขนมปังนะ เอาค่ะแจกก่อนค่ะ
เออ ให้จับให้พี่แจ็คกัน ชื่อแจ็คเหมือนกันฝ่ายบัญชีมาทางนี้ที่มาออกกล้องด้วยกันดิพี่ คนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีของเรานะคะชื่อคุณแจ็ค
อันนี้คือพี่พี่จะจ่ายเขาหรือ
ไม่ของพี่สิ
เอามีดมาเสียบเอามีดหน่อย
อ่ะ
จะขออนุญาตนะคะ
พี่แจ็คจะเอาเป็นไม่เอาสครีมหรืออาจจะเอาเป็นถ้วยหรือว่าจะเอาอะไร เอาขนมปังไหม
ขนมปังก็ได้
โบราณคนโบราณนะ คือเราจะบ่งบอกเลยว่าฐานะเขาอะก็คือสถานะเขาคือคนแก่ บอลข้าวเหนียวแล้วลูก
เอาไปเอาข้าวเหนียวปะ ไม่ต้องก็ได้ครับ
นางฟ้าขอบคุณมากนะคะ นางฟ้าพี่แจ็คเอามาให้นะคะ นางฟ้ามีอายุแล้ว
ก็อันนี้
นางฟ้าเนี่ยเขาได้รับเขารับอีหัวเป็นอันนั้นเป็นลูกบุญธรรม
อุ้ยตายแล้ว ไม่รู้ตัวอะไรเนี่ยแต่ข้าวเหนียวนะ แบบนี่ไอศครีมเหมือนวันนี้
อืม
เยอะไปไหมครับ
เขาบอกว่าผ่าขนมปังผิดด้านพี่แจ็คดอก
นอน ไม่ได้
เยอะเยอะไปใช่ไหม
ได้เอาปะ
เออนิดเดียวเออ
เราต้องทำยาวๆหน่อยวางให้มันแบบว่าพอดี
มันเยอะไป
อ่าฮะ
อืม
โอ้ตายพี่แจ็คมันแบบว่า
ยังไง
ขออนุญาตนะคะเนี่ยกระโดดท็อปปิ้งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเป็นหัว ท็อปปิ้งอืม
แต่แบบว่าการโฆษณา
อืม
อร่อยไหม ที่สุดเนาะ
ขอเพิ่มไฟเนาะ อืม
ขอโทษนะคะไม่ได้มืออาชีพ
อืม
แต่เจ้าเนี้ยไม่ว่าจะตักออกมาสวยไม่สวยก็แล้วแต่คืออร่อย
อร่อย
เป็นไอติมที่แบบว่าจะได้กินทุกปีใครมาทำงานฟินิกซ์
อืม อืม
ไม่ได้เจ้าของร้านซื้อให้นะอีดอก ไม่ได้เจ้าของร้านซื้อให้ อันนี้อันนี้จะให้
ยืนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้เดี๋ยวในกล้องนิดนึง
อุ้ย เดี๋ยวกินเอง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
พี่ว่าแบบไหนเอาขนมปังไหม
เอาขนมปังก็ได้
ได้นี้ถูกไหม
มีขนมปังให้เอาใส่ไป
นั่งมายืนตรงนี้ยืนใกล้ๆกล้องหน่อยอ่ะขยับนิดนิดนึงอ่ะ
คนนี้เป็นเมียพี่แจ็คนะครับ
ไอ้ดอก
ข้าวเหนียวปะ
ไม่เอา
เอาถั่วไหมคะ
อ่ะ
เอาบอลมาเอาอีกค่ะ
มีฟังตรงไหน
มานี่ไงตักเยอะๆสิลูกมันเยอะมากมันเหลือทุกปีนะลูก นะคะ
พอปาก
ค่ะไป เอาพี่ง้อก็กินของง้อมีใครอยากกิน
บอกเขาขึ้นมาเดี๋ยวพี่ตักให้เรียกขึ้นมาได้เลย
อ่ะรีบๆมานะรีบมานะอันนี้ของแฟนพี่แจ็คต้มมาให้นะคะเมื่อเช้า
อุ้ย
ก็คือต้มไก่บ้านนะคะก็คือมาดูใกล้ๆนะคะ
แล้วมันมันมันบ้างแล้ว
คือที่รักของพี่แจ็คทำแต่เช้ามาทำที่ร้านนะคะ
เหม็นมาก
เป็นจริงเหรอ มาดูนะคะ อืม
ต้มข่าป่ะ
อืม
มันหอมมากเลยนะเมื่อเช้าขึ้นมา
อืม อืม
คนก่อนที่มาทำกับข้าวก็คือพ่อพี่แจ็คคนต่อมาก็คือเป็นผัวพี่แจ็ค
รักเขา ไก่บ้านเหนียว อืม เสื้อตัวนี้ซื้อหลายตัวนะจ๊ะเดี๋ยวหาว่าใส่ซ้ำ นี่นี่เห็นไหมอะไรวะเนี่ยอันนี้ฉันรัดสายเอาไว้รัดซี่โครงไม่ให้มันใหญ่ อันเนี้ยเป็นตัวที่ฉันซื้อมาสองตัว ชุดชุดชุดแบบเนี้ยซื้อมาสองตัว ตัวหนึ่งเปิดหลังตัวหนึ่งปิดหลังจบนะคะเดี๋ยวดราม่าหาว่าคุณใส่ชุดเดิมอีดอก
อืม คือเพื่อนๆเขาชินแล้วอย่าไปอย่าไป
อืม
อย่าไปแก้ตัวแบบนั้น
อุ้ยต้มไก่ของที่รักอร่อยอ่ะ เดี๋ยวลูกค้าพี่มาอีกครึ่งชั่วโมงอีกยี่สิบนาที อืม อืม
ที่บ้านสอนไม้กินมีระแบก
โอ้ยอร่อยอ่ะผัว ดูดิเขาต้มนี่เขาใส่นี่นี่เขาใส่พริกใส่สารพัด โอ้ยทำไมมันน่ากินอย่างนี้วะนี่คือที่รักทำให้นะ
ไม่ใช่ผัวรู้ใจนะน้องชายรู้ใจ
เนี่ย พี่มีพี่ไม่มีแฟนนะแต่ว่าพี่กำลังจะคบกันนะคะ อืม อืมถามนิดนึง ถามถามด้วยจากใจเลยนะ ตลาดพลูอ่ะ ที่เห็นน่ะข้างๆมันจะมีหมาล่มหมาล่าปิ้งย่างสารพัดเห็นไหมว่าข้างๆอ่ะอืม คนนั่งกินกันเยอะมากอ่ะเขาไม่ติดกันเหรอ
ตรงนี้มีเหรอ
อ่ะ
ไปมาเมื่อไหร่
เนี่ย มันไม่ก็เลยอยากรู้ว่ามันยังเปิดอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่มีดิ
ตอนที่มีโควิดอ่ะคนเต็มไปหมด
ไม่มี
ตั้งแต่เดือนนี้ไปห้ามนั่งกินแล้วครับพี่แจ็ค
ตอนนี้ก็ไม่มีเขาห้ามตามกฎหมาย
ใช่ครับ
เหมือนพี่ไปนั่งมาไปแบบขับรถผ่านอ่ะพี่อะชอบไปกินบะหมี่ไข่ที่นั่นเนี่ย
มันมีใครร้านไหนอ่ะ
ติดรางรถไฟ
ตรงเล้งเหรอ
ไม่ใช่เล้ง บะหมี่ไข่เจ้าเดิมอ่ะก็คือแบบว่าผลิตจากไข่เป็นเจ้าดังมาตั้งแต่เด็กอ่ะตั้งแต่สี่ห้าสิบปีที่แล้วอย่างเงี้ย
ใครเด็กผัวพี่เด็ก
ไม่มี มันก็
คุณพยอมบอกว่าน้องแจ็คบนหัวหมูตอนถูกหวยอย่าลืมแก้บนนะเดี๋ยวงวดหน้าไม่ถูกอีก
อืม พี่บอมบอกว่า ขอให้พี่หวยถูกโอ้ยสองแสนห้า
ตรงหวยเหรอ
ถูกหวยสามตัว อืม ถูกหวยวันนั้น
เขาไปเลือกกันเนาะไม่ถูกว่าเป็นล้าน
อืม
จริงหรือเปล่า
แปดแสนสอง
โอ้โห
อืม แต่ทีเนี้ย พี่บอกว่าพี่บนเนี่ยสามตัวแต่ไม่ได้บนว่าถูกหวยตรงนั้นตรงนี้ ที่ได้มาได้จากคนอื่นในมุกขวัญบ้าง เลขนั่นเลขนี่บ้างรวมๆกันอ่ะซื้อไปซื้อไปทั้งหมดแสนกว่าบาท ได้มาเก้าแสนกว่าหักแล้วเหลือแปดแสนสอง แต่บอกว่าถ้าหกหวยสามตัวเนี่ยจะบนจะแก้บนหัวหมู
แต่อันนี้อร่อยนะว่าไม่ได้เนาะ รสชาติแบบว่าถึงเนาะ
มันถึงนะกินเลย พอดีฟันฟันไม่ค่อยเหลือเพราะว่าตีนมันเหนียวมาก
แต่มีแต่
เมื่อคืนพ่อพี่เจ๊ทำอาหารอร่อยมากนะคะแล้วก็
ทำไม
พ่อผู้ชายทำกับข้าวอร่อย อาจารย์ไผ่ทำอร่อยมาก
อุ้ยหลุดชื่อออกมาแล้ว
อืม
คุณอันตี้บอกว่าหิวจ้า
อร่อย คุณธัญพรบอกไปทำผมมาเจ้า คุณบุ้งนะคะสวัสดีค่ะพี่แจ๊คนะคะเพิ่งไปทำผมมาค่ะหนูชื่อบุ้งเพิ่งไปทำผมน้ำวีมาค่ะสวัสดีค่ะคุณบุ้ง ขอขอบคุณทุกคนที่ไปใช้บริการทำผม ช่างคนไหนไม่ดีบอกพี่ พี่จะไปแค่เตือนไม่ได้ คนงานหายาก อืม พี่อ่ะตอนนี้พี่ได้รับ complain
เป็นไรซอสไม่อ่านหรอกว่า
พี่ได้รับ complain มาจากคน เอฟ ซี พี่ก็คือเป็น เอฟ ซี ตัวหลักเลยอายุห้าสิบกว่า เขา complain ว่าหนึ่งขอให้พี่แจ๊คอะ พูดลักษณะที่ว่าเป็นการเป็นงานให้ความรู้ให้กำลังใจ ไม่ให้พูดเอาเรื่องชาวบ้านมาพูดเอาคนนั้นมาพูดเอา เรื่องของผู้ชายมาพูดอย่างเงี้ย เขาว่าอย่างนี้มานี่ อ่า
ฮะ
เขาพูดมาเมื่อคืน เอฟ ซี
อะไรวะ ไม่รู้
<laughs> พี่ว่าทำหน้างงมาก
อ๋อค่ะ
อ่า แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากให้ให้
หมายถึงพูดในไลฟ์เนี่ยเหรอ
พูดในไลฟ์อ่ะคือทุกวันเนี้ยที่เห็นนะวนพูดแต่คำเดิมเดิมเดิมอย่างเงี้ยเขาบอกเขาเบื่อเหมือนละครช่องสามเป็นละครน้ำเน่า
อ๋อ รู้จักว่าเขาดู เอา
ดูสิคะ
แต่ที่ไปพูดเรื่องเขาต่างๆนานากระโดดน้ำอะไรเอ่ยเอ่ยเอ่ย
อืมอ่าลาลาลา ดูอยู่
พี่เย็นจิตนะครับ
อืมนั่นแหละ เล่าให้ฟัง กูก็งงนะคะก็บอกว่าเขาก็เลยบอกว่า อย่าไปด่าถ้าจะด่าคนอ่ะ มันไม่ดีพี่ก็เลยเปลี่ยนนิสัยตัวเองใหม่ นะคะ ไปเพื่อนๆจ๋าพี่ขอบคุณนะคะนะคะไอ้น้องเฟิร์สนะคะในใน YouTube สวัสดีค่ะ YouTube สวัสดีค่ะ